สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับขวัญแอนขวัญขวัญนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีของเล่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวกันค่ะ จะพูดว่าแกะกล่องก็คือแบบไม่น่าจะใช่เนาะเพราะว่านี่เป็นถุง shopping bag นะคะ เมื่อวานไป Eve and Boy มาก็สอยลิปมาของ 4u2 ค่ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ก็นี่เป็นลิปรุ่น Mineral Tint Oil จาก 4u2 นี่เลย ก็คือจะเป็นลิป oil นะคะ มีสีก็อาจจะแบบไม่ได้ชัดมากเป็นสไตล์ลิปตินสำหรับสีที่ขวัญได้มานะคะ ก็มี 3 สีด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะ สีนี้เลย สีเบอร์ 03 นะคะ ชื่อสี Figure Nude นะคะ และอีกหนึ่งสีก็คือ สีเบอร์ 06 Like a Diamond จะเป็นสีนี้ แล้วก็อีกหนึ่งสีที่ขวัญได้มาก็คือสีเบอร์ 12 Gloss Maze นะคะ นี่เลยสีเบอร์ 12 ซึ่งขวัญก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆ คนเขาก็แบบรีวิวกันสีมันสวย แล้วก็มันเป็นเนื้อสัมผัสที่ดีนะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปดูรีวิวในแต่ละสีก็ได้เลยค่ะ
Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna, Karen, they be sharing all their money, got me wearing fly. Girl, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans, true religion. I say no, but they keep giving, so I keep on taking. And no, I ain't taking. We can keep on taking. I keep on demonstrating my love, my love, my love, my love. You love my lady lumps, my hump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 s, they got you.
ก็ครบทั้ง 3 สีที่ขวัญมีแล้วนะคะ ทั้งสี 03 06 แล้วก็ 12 ค่ะ จะบอกว่าสีนี้ที่ทาอยู่คือสี 12 แล้วก็ถ้าเรียงลำดับจากสีที่ชอบน้อยสุดไปสีที่ชอบมากที่สุดนะ ก็จะเป็นสี 03 ก่อนนะคะ ก็คือสีนูดที่ขวัญทาไปสีแรกนะ ก็คือไม่สามารถที่จะกลบสีปากได้มิดเลย ด้วยความที่มันเป็นเนื้อ oil เนาะ มันก็อาจจะแบบไม่ได้ทึบไม่ได้หนา แต่มันมีข้อดีตรงที่เนี่ย ปากมันไม่เหนียว มันไม่เหนอะทุกคน ปกติแล้วที่ความเนื้อ oil อะมันจะมีความเหนอะความหนึบของปากแบบ พูดขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบเส้นๆแบบพูดแล้วปากติดกันแบบบึบๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็คือไม่มีเลย สีที่ชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือสีนี้นะคะ 06 สีที่ 2 ที่ขวัญทาดีมาก แล้วก็สีแบบคุณหนูคุณหนูทาได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแบบดีงามอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสีที่มีก็คือเบอร์ 12 ได้ลุคแซ่บๆ แต่เป็นลุคที่แบบดูคุณหนูแซ่บๆเนาะ เพราะว่าปากมันจะแบบไม่ได้ matte อะไรเงี้ย มันมีความเงาความ glow ของแบบ oil อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ ถ้าให้แนะนำนะคะสำหรับรุ่นของ mineral tint oil จาก 4u2 นะคะขวัญจะแนะนำว่าเพื่อนๆควรเลือกสีที่เข้ม อย่าใช้สีอ่อน เพราะว่าเวลาใช้สีอ่อนเนี่ยมันจะไม่สามารถกลบสีขอบปากได้มิด ก็คือแบบมันจะเห็นสีขอบปากเนาะยังไงก็ขอฝากมินิรีวิววันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ แล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ อยากให้ขวัญรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
They got you. They got you.